วันนี้เราจะมาดูคู่มือการเก็บหน่วยกิตการศึกษาต่อเนื่องแบบ online Center for Continued Pharmacy Education หลังจากที่ทีมเขียวมะกอกก้าวไกลได้เสนอช่องทาง สิบหก ช่องทางให้แก่เพื่อนๆร่วมวิชาชีพได้ในการเก็บ เราสามารถเข้าไปศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี พี อี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เป็นการเก็บหน่วยกิตการศึกษาต่อเนื่องที่สะดวกและรวดเร็วสำหรับผู้ที่สามารถเชื่อมต่อเข้าระบบอินเทอร์เน็ตได้ สามารถทำข้อสอบและรับการตรวจ online ได้ทันทีสำหรับสถาบันหลักที่มีความพร้อมและสามารถพิมพ์เอกสารรับรองหน่วยกิตการศึกษาต่อเนื่องได้ทันที รวมทั้งจำนวนหน่วยกิตการศึกษาต่อเนื่อง จะถูกส่งไปยังฐานข้อมูล Database และเก็บยังฐานข้อมูลของสภาเภสัชกรรมทันที เพื่อให้เภสัชกรสามารถตรวจสอบจำนวนหน่วยกิตการศึกษาต่อเนื่องของตนเองได้สำหรับผู้ที่ไม่สามารถเชื่อมต่อเข้าระบบอินเทอร์เน็ตได้ ก็คงสามารถอ่านบทความทางวิชาการเพื่อสะสมหน่วยกิตตามช่องทาง สิบหก ช่องทางที่ทีมเขียวมะกอกก้าวไกลได้เสนอให้กับเพื่อนๆได้รับทราบ ถ้าเราเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี พี อี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หน้าแรกก็จะเป็นการบอกเกี่ยวกับศูนย์ทดสอบเพื่อการศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ หรือที่เราเรียกว่า Center for Continued Pharmacy Education ในหน้านี้จะแสดงสัญลักษณ์ของการศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ สสลา สสลา พอ พา พอสำเภา สสลา เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้เภสัชกรจำได้ โดยมีศูนย์การศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์เป็นผู้ดำเนินการ โดยจะมีระบบถ่วงเวลาไว้ ยี่สิบ วินาที หรือเภสัชกรสามารถกดปุ่มต่อไปเพื่อเข้าไปหน้าต่อไป ซึ่งหน้าที่สองก็จะแสดงวัตถุประสงค์และประโยชน์ของสถาบันแห่งนี้ รวมถึงองค์กรที่ให้ความสนับสนุนเพื่อให้การดำเนินการสำเร็จตามเจตนารมณ์ของศูนย์การศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ Center for Continued Pharmacy Education หน้าที่สามจะเป็นหน้าที่สำหรับเภสัชกรที่จะต้องล็อกอิน Username และ Password ของเภสัชกรแต่ละท่าน ซึ่งทางสภาเภสัชกรรมได้จัดส่งไปตามที่อยู่ของเภสัชกรในแต่ละท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าที่สี่ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลของเภสัชกร ที่ แต่ละท่านได้ทำการล็อกอิน โดยใช้รหัสผ่านที่จัดให้โดยสภาเภสัชกรรม และหน้าที่ห้า จะเป็นการแก้ไขข้อมูลและรับทราบจำนวนหน่วยกิตการศึกษาต่อเนื่องสะสม ซึ่งจะมีรายชื่อสถาบันหลักที่เภสัชกรสามารถเข้าไปทำข้อสอบได้ เช่น คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม กลุ่มเภสัชกรการตลาด กลุ่มเภสัชกรการอุตสาหกรรม เภสัชกรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมเภสัชกรรมชุมชน สมาคมเภสัชกรรมโรงพยาบาลประเทศไทย ศูนย์การศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ หรือ คณะ เภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัย หัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเป็นต้น หน้าที่หก หลังจากที่เภสัชกรเลือกกดปุ่มสถาบันหลักที่สนใจแล้ว หน้าต่อไปก็จะเป็นรายชื่อบทความทางวิชาการทั้งหมดที่สถาบันหลักแห่งนั้นได้ผลิตรับรองและกำหนดหน่วยกิตการศึกษาต่อเนื่อง รวมถึงวันที่รับรองและวันหมดอายุของบทความทางวิชาการนั้น เภสัชกรสามารถเลือกบทความที่สนใจได้โดยเลือกกดปุ่มบทความนั้นๆ และหน้าที่เจ็ดหลังจากเภสัชกรเลือกกดปุ่ม บน บทความที่สนใจแล้วหน้าต่อไปจะแสดงบทความทางวิชาการแบบฉบับเต็ม ซึ่งเภสัชกรสามารถอ่านหรือพิมพ์ออกมาอ่านได้ และหน้าที่แปดหลังจากอ่านจบแล้วก็สามารถเลือกที่จะตอบคำถามท้ายบทความได้ และสามารถรอผลการ ตรวจได้ทันทีว่าผ่านหรือไม่ผ่าน หน้าที่เก้าก็จะแสดงถึงเภสัชกรได้ทำข้อสอบชุดนี้ผ่านเกณฑ์ และเมื่อเภสัชกรกดปุ่มโฮมก็จะกลับไปยังหน้าหลัก เพื่อเข้าไป ตรวจ สอบเฉลยในแต่ละข้อผ่านทางอีเมล ส่วนหน้าที่สิบ เมื่อผ่านตามเกณฑ์ที่สภาเภสัชกรรมกำหนด เภสัชกรท่านนั้นจะสามารถพิมพ์เอกสารรับรองหน่วยกิตการศึกษาต่อเนื่องได้ทันที และหน้าที่สิบเอ็ด จะแสดง ถึง การเฉลยข้อสอบที่เภสัชกรได้ทำและผ่าน ซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากอีเมลของเภสัชกรในแต่ละท่าน ซึ่งเอกสารฉบับนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนการศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ โดยมีวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์เพื่อให้เภสัชกรได้รับข่าวสารและมีเอกสารอ้างอิงในการเก็บสะสมคะแนนอันก่อให้เกิดความสะดวกต่อเภสัชกร โดยเนื้อหาเพิ่มเติมสามารถศึกษาได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี พี อี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และศูนย์ทดสอบเพื่อการศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี อี ที เอช เอ ไอ ดอท โอ อาร์ จี ประกอบกัน เว็บไซต์ศูนย์การศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ และเว็บไซต์ศูนย์ทดสอบเพื่อการศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิบริษัทยาแห่งหนึ่ง ได้เล็งเห็นประโยชน์ของการศึกษา โดยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ให้แก่วงการวิชาชีพเภสัชกรรมของคนไทย หากสถาบันหรือเภสัชท่านใดต้องการเอกสารเพิ่มเติม กรุณาติดต่อได้ที่ศูนย์การศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ ชั้น เจ็ด อาคาร หก โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง แปด สอง เก้า แปด โทรสาร ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ เก้า อีเมล อีเมล ฟาร์มไทย at pharmacy council dot org หรือ admin at ccpe dot or dot th นี่คือคู่มือการเก็บหน่วยกิตการศึกษาต่อเนื่องแบบ online ของสภาเภสัชกรรม ที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าสสลาสสลานอหนูพอสำเภาหรือ Center for Continued Pharmacy Education ห้า ปีไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย หน่วยกิต อย่าลืมนะครับ เริ่มเก็บตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่อยมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และหมดอายุต้องต่อใบอนุญาตทุก ห้า ปี เสียค่าธรรมเนียมเป็นเงิน ห้าร้อย บาท แต่อนาคตต้องไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทถ้วน และทำบัตรประจำตัวเภสัชกร ทุก ห้า ปี เสียค่าธรรมเนียม สองร้อย บาท รวมทุก ห้า ปีสมาชิกจะต้องเสีย เจ็ดร้อย บาท แต่ผมคิดว่าต้องเสียมากกว่า เพราะบัตรประจำตัวเภสัชถ้าสูญหายชำรุด โดน เปียกน้ำไฟไหม้ คด หักงอ ทำใหม่เสีย ค่าธรรมเนียม สองร้อย บาท แต่ปีแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมาชิกทุกท่านสามารถทำฟรี โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมเสียตังค์ สองร้อย บาท แต่ถ้าชำรุดดังที่ผมกล่าวไว้ข้างต้น ต้องเสีย สองร้อย บาท ทุกกรณีไม่มีการยกเว้น หวังว่าคลิปเกี่ยวกับคู่มือการเก็บหน่วยกิตการศึกษาต่อเนื่องแบบ online ที่เราเรียกว่า Center for Continued Pharmacy Education คงจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับสมาชิกร่วมวิชาชีพเภสัชกรรม